ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับโคลัมเบียของแท้นะครับเอ่อ โลโก้ตัวนี้ของแท้เป็นโคลัมเบีย เอ่อโลโก้หมาป่าหันข้างนะครับฟูจันเจียนะครับผม ของแท้นะครับ เป็นงาน handmade นะครับผม รุ่นนี้ก็ ชื่อรุ่นว่า A สามสองศูนย์เก้า นะครับ 850 บาท ส่งฟรีนะครับผม โอเค สวยงามครับ เอ่อ จะมีริ้วรอยขนแมวบ้างนิดหน่อยนะครับผม จะเป็นของแท้นะครับ โอเค ตัวประกับ ด้านบนนี่เป็นกวางนะครับ เป็นลูกกวาง ตรงกลางนี่หมุดยึดสองตัวนะครับ เป็น back lock นะครับ ล็อกด้านหลังนะครับ เอ่อ ตรงกลางนี่เป็นเรซินนะครับผม ออกน้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้นะครับผม มีลายในตัวนะครับ สวยงามนะครับ ประกับด้านท้ายด้ามนี่เป็น ลายคล้ายๆเป็นเถาวัลย์นะครับผม สวยงามนะครับผม แปดร้อยห้าสิบ บาท สนใจทักมาได้นะครับ ร้านมาเก็บความคมให้เรียบร้อยนะครับเอ่อ ลื่นๆเลยนะครับ กดปาดเฉือนแบบลื่นๆเลยนะครับผม <coughs> ก็ใช้วิธีรับแบบ ถูกระหนังนะครับ หรือสะบัดกระหนังนะครับผม โอเค มาลองตัดกระดาษกันดูครับ เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จับเบาๆนะครับ จับแค่ประคองนะครับ ให้มีดมันไปเองของมันเอง นี่เราจับเข้ามือพอดีนะครับ ควบคุมมีดดีนะครับ คมกริบนะครับผม โอเค เอ่อรุ่นนี้จะไม่มีซองหนังมาให้นะครับ จะใส่กล่อง บางๆมานะครับ มันก็มีดมันหนักนะครับ มันบุบๆบ้างนิดหน่อย ตามนั้นครับผม วิธีเก็บก็ กดหลังนะครับ กดหลังลงมาก็ มือข้างนี้ก็กดลงนะครับพับเก็บ ด้านนี้ก็จะมีคลิปเหน็บให้นะครับผม ไม่มีซองหนังนะครับ เปิดก็เอานิ้วจับที่ใบนะครับ ดังกรึบนี่อยู่แน่นหนาแข็งแรงนะครับคมกริบนะครับ ใครชอบนี่ ไม่ควรพลาดนะครับรุ่นนี้สวยงามครับ โอเคทำประมาณนี้แล้วกัน โอเค อันนี้อันนี้ที่มาวางนี่ก็ ขายนะครับเป็นมือสองนะครับรองเท้าปีนเขา เดินป่านะครับผม ก็ ร้านบำรุงหนังให้แล้วนะครับ หนังมันก็จะสดขึ้นมานะครับผมอันนี้ หลอด ใส่น้ำไว้นะครับน้ำเปล่าๆไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นน้ำเฉยๆเนี่ยนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะหยดให้ดูครับ มาดูใกล้ๆนะครับ บำรุงหนังมันถึงแล้วนะครับผม เขาจะสะเด็ดน้ำเลยนะครับ อ่าครับผม ก็อยากจะให้ดูนะครับ นี่ตรงรอยเย็บยัง ไม่เข้าเลยนะครับผม รอยเย็บที่มันเนี่ยน้ำก็ยังไม่เข้าไปเลยนะครับ อ่าโอเค ก็สามารถบำรุงหนังได้นะครับบำรุงหนังบำรุงผ้าด้วยได้เลยนะครับ ก็ มันก็จะกันสิ่งสกปรกกันโคลนกัน เอ่อ กันฝุ่นที่มันจะมาเกาะนะครับวิธีการก็เอาแปรงปัดพอมันแห้งแล้วแปรงปัดนะครับถ้าเปิดโคลนนะครับผม ก็ขูดขูดออกแล้วก็แปรงปัดนะครับแต่ถ้าเลอะมากๆก็อาจจะต้อง โดนน้ำนิดนึงแล้วขัดแล้วก็ลงน้ำยาใหม่นะครับ น้ำยาก็ บำรุงหนังปกตินะครับผม อ่าตัวนี้ เบอร์สามเก้านะครับกล็อกเทคด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้เอาไว้ปีนเขาเลยนะครับ จิกกัดนะครับไฮเปอร์กิตนะครับผม รุ่นนี้ดีนะครับ ผมเคย ซื้อมาใช้แล้วเกาะ หนุบหนับเลยนะครับ โขดหินอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็กันน้ำประมาณที่ให้เห็น ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าใครสนใจในราคาที่มันไม่แพงมากเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใส่ดีครับคล่องครับเอ่อเพียวบางครับรุ่นมัน โอเคทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ